สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของการเลือกซื้อเครื่องมิลลิ่งนะครับเครื่องมิลลิ่งมือสองนะครับเนี่ยผมให้ความสำคัญของสองจุดหลักๆนะครับก็คือชุดของชุดหัวนะแล้วก็ชุดของหน้าโต๊ะนะครับวันมาลงในรายละเอียดของการเลือกหน้าโต๊ะนะครับมีสามอย่างตามที่คุยกันนะครับก็คือหนึ่ง หน้าโต๊ะต้องลื่นนะครับลื่นลื่นสุดนะครับลองดู
ดูนะเหมือนตัวนี้เห็นไหมครับลื่นสุด เราสามารถขยับได้มาจนสุดเกือบสุดอย่างนี้นะครับไม่ใช่ขยับได้เฉพาะตรงกลางอย่างเดียวแล้วก็
ทดสอบเอาหน้าโต๊ะมาไว้ตรงกลางนะครับแล้วลองโยกดู ต้องไม่ขยับนะครับ ต้องไม่ขยับอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะครับอ่าแล้วมาดู backlash ครับ backlash ก็คือระยะฟรีของมือหมุนนะครับ ของ เอ่อน้อยน้อยที่สุดที่ผมผมเคย test แล้วทำงานได้ก็คืออย่างน้อยคือหนึ่งในสี่ของรอบนะครับอย่างเงี้ยคือน้อยสุดคือมากมากสุดแล้วมากกว่านี้คงไม่ได้นะครับเหมือนตัวเนี้ยผมทำไว้ให้นิดเดียวครับ ประมาณ หนึ่งในสิบ หนึ่งในหนึ่งในสิบของรอบนะครับตัวนี้ถือว่าดีครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูสามอย่างนะครับทั้งสองแกนนะครับแกน Y และแกน X นะครับดูแบบนี้ส่วนแกน Z นะครับมาดูแกน Z แกน Z เนี่ยให้ดูการหมุนขึ้นลง ลองหมุนดูนะครับ มันอาการมือมันสั่นกึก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 หรือเปล่าถ้ามือมันสั่นกึกกึกเนี่ยอันตรายนะครับเพราะแกน Z อ่ะเป็นแกนที่รองรับหน้าโต๊ะไว้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามือสั่นให้ดูเรียวนะครับถ้า ถ้าตรงนี้สึกมากแล้ว นะครับถ้าตรงนี้สึกมากแล้วอันนี้ไม่ได้นะครับถ้าซ่อมแพง ถ้าเราซื้อไปเดี๋ยวอยู่ดีๆเราทำงานดีๆหน้าโต๊ะตกตกใส่เท้าอันตรายนะครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเลือกเครื่องมิลลิ่งในส่วนของหน้าโต๊ะครับผม